รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อเอ่ยถึงพิธีทำบุญล้างป่าช้า หลายคนคงระลึกภาพเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคน พิธีกรรมนี้ได้รับอิทธิพลจากชาวจีนพ้นทะเล ซึ่งมีตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่งเกิดอุทกภัยร้ายแรง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก มีนักบวชจีนรูปหนึ่งได้เก็บศพไร้ญาติมาทำพิธี เพื่อส่งวิญญาณขึ้นสวรรค์โดยมิรังเกียจ และกลายเป็นประเพณีบุญที่สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้
มันคือการช่วยเหลือเหมือนเราไปช่วยจุดที่ไม่มีคนทำมาเปรียบเหมือนคนก็เหมือนคนที่แบบตกทุกข์ได้ยากคือเขาไม่มีญาติเราไปช่วยเขาให้เขาไปในที่ที่ดีกว่า
ดวงวิญญาณที่ไม่ได้มีการบำเพ็ญกุศลเขาไม่สามารถที่จะไปเกิดในภพที่ดีได้เพราะเขาไม่มีผู้บำเพ็ญบุญให้เขา
เชื่อกันว่าผู้ที่เสียชีวิตแล้วไม่มีญาติมาบำเพ็ญกุศลเป็นเรื่องทุกข์ใจของดวงวิญญาณ ผู้เสียชีวิตอาจไม่ได้ไปผุดไปเกิด หรือยังวนเวียนรับความทุกข์ทรมานในภพโลกนี้ การนำศพไร้ญาติมาทำพิธี ถือเป็นการปลดปล่อยให้ดวงวิญญาณจากไปอย่างสงบสุข
นี่คนที่เขาไปทำสุสานประจำอยู่บางทีนะกลางคืนเขาเห็นดวงไฟนั้นลอยขึ้นมาจาก บนสุสานเนี่ย เหมือนกับมันมีสัมภเวสีเนี่ย อาจจะอาจจะเขาจะมาขอส่วนบุญเนี่ย เขาอยากไปผุดไปเกิดเนี่ย
มีหลายชีวิตถือว่าพวกเขาโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่พวกเขานั้นได้มีลูกหลานรวมถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง คอยทำพิธีกรรมศพให้หลังความตาย เพื่อที่จะส่งดวงวิญญาณของพวกเขาไปสู่สุคติและภพภูมิที่ดี แต่บางศพไม่มีแม้แต่ญาติพี่น้องคอยเหลียวแล ไม่มีแม้แต่เสียงพระสวดส่งวิญญาณ หรือบุคคลที่คอยอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกเขา พิธีกรรมการล้างป่าช้า จึงเปรียบเสมือนมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยส่งดวงวิญญาณของพวกเขาไปสู่สุคติในภพภูมิหน้าอย่างหมดห่วง และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับพิธีกรรมการล้างป่าช้านี้ไปพร้อมๆกันกับเราในรายการตามตำนานค่ะ
วิญญาณคงจะเยอะนะนะฮะ คงจะล่องลอยไปทั่วไม่ได้ไปผุดไปเกิดคือเราล้างป่าช้านี่เราก็จะ ส่งวิญญาณให้เขาไปผุดไปเกิดแต่เขาจะไปหรือไม่ไปเราก็ไม่รู้อีกแหละ
ในจังหวัดปราจีนบุรี แต่ละเดือน แต่ละปี จะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ต่างๆ เป็นจำนวนมาก หากเป็นศพไร้ญาติ ไม่สามารถติดตามหาญาติพี่น้องได้ ศพเหล่านี้จะถูกนำมาเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลในท้องที่นั้นๆ ไว้เป็นอันดับแรก และเมื่อครบกำหนดตามระยะเวลาแล้วแต่ยังไม่มีญาติพี่น้องมาติดต่อขอรับศพ ทางโรงพยาบาลจะทำการจำหน่ายออก โดยติดต่อให้ทางมูลนิธิเป็นผู้เข้าไปดำเนินการ โดยมีการบันทึกรายละเอียดต่างๆไว้ เพื่อเก็บเป็นหลักฐานก่อนที่จะทำการฝัง
ประเทศไทยเนี่ยเป็นแห่งแรกนะฮะในโลกเลยนะครับที่มามีการเก็บศพไร้ญาติสาเหตุที่ศพไร้ญาติ ทำไมเยอะนะทำไมมีทุกปีที่หมุนเวียนไปตามจังหวัดต่างๆ
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งคือประชาชนเราส่วนมากไม่ค่อยพกบัตรประชาชนนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองก็ไม่พกบัตรประชาชน นะครับมูลนิธิ
ไม่ทราบว่าเป็นใคร
มูลนิธิก็จะไปเก็บมาจากโรงพยาบาลจนกระทั่งว่ามันเต็มเมื่อเต็มแล้วนี่ยังมูลนิธิแห่งนี้ที่จะล้างป่าช้านี่ห่างจากครั้งที่แล้วประมาณยี่สิบห้าปีนะครับเมื่อมันเต็มแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ดำเนินการเก็บศพไร้ญาติก็กระดูกเหล่านี้ก็จะผุแล้วก็ศพไร้ญาติเหล่านี้ก็จะไม่ได้รับการบำเพ็ญกุศล
ค่ะ ค่ะ
ตามหลักศาสนา
เมื่อสัญญาณปฐมฤกษ์แห่งพิธีเปิดป่าช้าเก็บศพไร้ญาติได้เริ่มต้นขึ้น ก็ต่อเมื่อเซียนซือหรือร่างทรงเทวอาจารย์ ตัวแทนขององค์เทพแปดเซียน ลงอักขระอักษรจีนบนกระด้งด้วยไม้กี จากนั้นฮวดกัวหรือล่ามจะอ่านและแปลความหมายให้ผู้เข้าร่วมงานทราบ เปรียบเสมือนการรับสนองราชเทวองค์การจากองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ตามความเชื่อของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน
การเป็นคนทรงว่าเป็นเป็นตัวแทนของเบื้องบนนะฮะเบื้องบนใช่เราทำตามคำสั่งของเบื้องบน ในวิธีการเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าแต่ละครั้งคือคนทรงมันจะมีมือขวากับมือซ้ายนะประคองพอท่านมาก็ท่านจะบัญชาการเขียนสือเป็นภาษาจีน แล้วก็แปลมาเป็นไทยว่า ท่านสั่งการมาให้เราทำอะไรบ้าง
การล้างป่าช้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเป็นบัญชาจากท่านโป๊ยเซียนโจซือบัญชามาเมื่อปีที่แล้วบอกว่าวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ในเขตอำเภอกบินและนาดีเนี่ยมีมากแล้วให้เราทำการล้างป่าช้าดวงวิญญาณเขาจะได้ไปผุดไปเกิด
การทำบุญล้างป่าช้าถือเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยกันเก็บกระดูกของศพไร้ญาติเพื่อทำพิธีส่งวิญญาณไปสู่สุคติผู้ที่เข้าร่วมพิธีต้องถือศีลกินเจล่วงหน้าเพื่อให้ร่างกายสะอาดและปกป้องตนเองจากอาถรรพ์ต่างๆที่เรามองไม่เห็น
คุณผู้ชมคะและนี่คือบรรยากาศการเคลื่อนขบวนนะคะของเหล่านักแสวงบุญรวมถึงมูลนิธิต่างๆที่มารวมตัวกันในวันนี้ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตอนนี้จริงๆแล้วเขาปล่อยตัวกันในเวลาที่เช้ามากแต่ว่าทุกคนนั้นก็เตรียมความพร้อมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้แหละค่ะทุกคนจะใส่ชุดขาวเพื่อไปทำพิธีการล้างป่าช้าซึ่งเขานะคะจะเดินจากจุดที่ปล่อยตัวนั่นก็คือที่มูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยไปยังสุสานนั่นเองค่ะ
ป้าว่าเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลย ที่ไปไหนแล้วแต่ถ้ามีล้างป่าช้าป้าถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่สุดศพที่ไร้ญาติอ่ะไม่มีคนไปไหว้ไม่มีอะไรในนี้ท่านเซ็นซื้อเก็บไปว่าท่านเซ็นซื้อก็จะเลี้ยงอะไรดีใช่ไหมก็เปรียบเหมือนเราได้ปลดทุกข์ให้เขา
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอถามก่อนว่าคุณอาฉลองรัตน์เคยเข้ามาร่วมพิธีล้างป่าช้าเนี่ยกี่ครั้งแล้วคะ
ตอนนี้รู้สึกจะสี่ห้าครั้งแล้วล่ะครับที่ที่เข้ามานะครับ
โห ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวครับ
จำได้ไหมคะว่าครั้งแรกอะไรทำให้เราตัดสินใจเข้าไปร่วมพิธีกรรม
ครั้งแรกเลยก็คือเขาจัดที่กบินทร์บุรีนะครับข้างสถานีรถไฟนะครับตอนนี้เวลาทำพิธีกรรมเนี่ยเขาก็จะเก็บศพจากที่ต่างๆเอามาทำพิธีนะครับเราเราจะมองเห็นนะครับว่ากองกระดูกเนี่ยจะสูงเป็นภูเขานะครับเพราะเยอะมากที่เป็นศพไร้ญาติการทำพิธีแบบนี้เป็นพิธีที่ช่วยให้ดวงวิญญาณของของผู้ที่ยังไม่ได้ไปเกิดเนี่ยให้เขาได้มีโอกาสได้ไปเกิด
เราเลยตัดสินใจที่จะเข้าร่วม
ตัดสินใจที่เข้ามาร่วม
ครั้งแรกกลัวไหมคะ
ทีแรกก็เหมือนกล้าๆกลัวๆแต่พอเห็นเพื่อนๆนะครับที่เขาบอกว่าถ้าเราทำดีอย่างเงี้ยช่วยให้เขาได้ไปเกิดตัวเราที่มีเคราะห์มีโศกก็จะเหมือนว่าบรรเทาเบาบางหรือหมดไปด้วยแล้วก็เห็นพี่น้องที่เข้ามาเขาถือศีลกินเจมีความบริสุทธิ์แล้วก็ตั้งใจที่จะช่วย ดวงวิญญาณเหล่านี้ครับ
ทุกคนมาด้วยใจบริสุทธิ์
มาด้วยใจบริสุทธิ์ครับ
และหลังจากครั้งแรกเราก็ยังตัดสินใจที่จะเข้าร่วมพิธีนี้เรื่อยๆเพราะเราอยากจะช่วยเขา
เรื่อยๆครับ คืออยากจะช่วยเขา
ตอนนี้ด้านหลังของเราพิธีกรรมการเปิดป่าช้าก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะตอนนี้เริ่มมีการชี้จุดใช่ไหมคะที่ใช้ไม้กี
ชี้จุดนะครับ ที่ที่ศพอยู่จ้ะ
อ๋อใช้ไม้กีชี้จุดแล้วเราก็จะเริ่มการขุดแล้ว
ครับครับครับ เริ่มเริ่มการขุดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันได้ครับครับ
ตามเข้าไปเลยค่ะ เมื่อถึงที่แล้วนะคะ คนทรงจะทำพิธีการทรงเพื่อชี้จุดค่ะ และหลังจากนั้นประธานในพิธีจะทำการลงจอบจำนวน สาม ครั้ง เพื่อเป็นการเปิดพิธี และขั้นตอนต่อจากนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้เหล่านักแสวงบุญ รวมถึงทีมงานต่างๆ ได้เข้ามาขุดค้นโครงกระดูก หรือว่าที่พวกเขาเรียกว่าทอง เพื่อนำไปทำความสะอาดต่อไปค่ะ
เอาหาในเศษส่วนของที่ ที่เรียกว่าทองนะฮะหาให้ครบ เพราะว่าเราก็อยากให้เขาไปไปครบๆนะฮะเหมือนเราอยากจะเกิดใหม่แล้วก็อยากจะมีร่างกายที่ครบเหมือนกันอ่า มันมีผลเหมือนกันนะฮะเราก็ต้องมาเลือกดูในในในส่วนที่เหลือที่ชิ้นเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ก่อนที่จะมาเสี่ยงทายดูดูทีนึงว่าครบไหม ถ้าถ้าเสี่ยงทายแล้วไม่ครบเราก็ต้องมาหาอีก ส่วนใหญ่ผมจะทำเกี่ยวกับ งานละเอียดละเอียดแล้วก็เด็กที่ทำยากๆบางครั้งกลับบ้านไปก็มีมีเด็กไปไปขอบคุณที่บ้านเหมือนกันนะแต่ไม่เคยมีพิษมีภัยเพราะผมทำดี มันทำให้เราเจริญขึ้นนะฮะแล้วก็มีมีฮิริกับโอตปะแล้วคือเราอายต่อบาปแล้วก็รู้จักปลงสังขารมากขึ้น ครับเพราะว่าเราเราจะได้รู้ว่าเนี่ยร่างกายเราถ้าตายไปมันก็มีแค่เนี้ย เราก็ รักษาร่างกายของเราในส่วนหนึ่งอะไรที่มันเสื่อมโทรมไปตามสภาพเราก็ต้องยอมรับไม่ใช่ไปดึงไปเสริมไปอะไรอย่างเงี้ย
เราจะรู้เรื่อง กระดูกที่เราเก็บขึ้นมา ข้อนิ้วอะไรทุกอย่างมีหมด เราต้องเก็บให้ครบนะฮะคือเป็นการเสี่ยงทาย เราจะรู้ตอนตอนตอนเสี่ยงทาย คือเราเก็บขึ้นจากหลุมมาแล้วเนี่ยเราเขาจะมีเขาเรียกเหล่าตัวเป็นการเสี่ยงทายว่าหลุมนี้เก็บกระดูกหมดหรือยังถ้ายังไม่หมดจะไม่ยอม เราจะมีเสื้อผ้าให้ชุดหนึ่งแล้วมีธูปเทียนเอาไว้ ถ้าหมดแล้วก็จะเผาเสื้อผ้าไว้ให้เขา ถ้าไม่ครบนะไม่ยอมวนเวียนอยู่ที่หน้าหลุมนั่นแหละ
และอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญนั่นก็คือตำแหน่งเหล่าตัวนี่แหละค่ะตำแหน่งของเหล่าตัวนี่มีหน้าที่ทำอะไรคะ
ที่เสี่ยงทายนะครับ
ค่ะ
เสี่ยงทายว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าผู้หญิงมุเราโยนขึ้นไปนี้ ถ้าเราเสี่ยงทายว่าถ้าผู้หญิงหงายอันหนึ่งคว่ำสองอันก็ผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหงายอันคว่ำอันก็ผู้ชายอะไรประมาณนี้
อ๋อคือถ้าหงายอันคว่ำอันแบบนี้แปลว่า
ครับ ผู้ชาย
ผู้ชาย
เมื่อเราเสี่ยงว่าผู้ชายต้องหงายอัน
ต้องไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นผู้
ถ้าผู้หญิงก็จะต้องหงายทั้งคู่หรือคว่ำทั้งคู่
หงายทั้งคู่หรือคว่ำทั้งคู่ก็จะเป็นผู้หญิงเพราะว่าบางศพที่เราขุดออกมาจากหลุมเนี่ยเราไม่สามารถทราบเพศเขาได้ใช่ไหมคะ
ไม่ฮะแล้วว่าถ้ากระดูกเนี่ยเขาขึ้นหมดหรือไม่เราก็เสี่ยงทายอย่างนี้เมื่อเขาเก็บเสร็จเรียบร้อยสะอาดแล้วก็เขาจะมีถุงให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่ถุงแล้วเราก็จะมีป้ายนี่ผูก
อ๋อ
ผูกป้ายถุงเด็กบ้าง
อันนี้
ผู้หญิง
ป้ายเด็ก
อันนี้ผู้ชาย นะแล้วก็เอาไปส่งกับหัวหน้าเราตัวที่เข้ามา
อ๋อ ค่ะ
อยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อจะมีหัวหน้าเราตัวอีกทีหนึ่ง
เอ่อแล้วก็รับ รับถุงเหล่านี้ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้นู่น
อย่างบางเคสคือเขาอยู่ในดินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี คือเขาขึ้นมาคือดินเขาก็มันก็มีดินติดตามกระดูกนะครับ ก็เราก็ทำความสะอาดให้เขาคือเหมือนกับอาบน้ำให้เขาอะไรว่าง่ายๆครับเขาจะได้โอเคกว่าเดิมจะสะอาดแล้วก็พร้อมที่จะไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า
เชื่อกันว่าหากผู้ใดได้ทำบุญอนุเคราะห์ให้กับศพที่ไม่มีญาติ จะทำให้ได้รับผลบุญมากมายมหาศาล และผลบุญเหล่านี้เชื่อกันว่าคนตายจะซาบซึ้งในความมีเมตตาของผู้ให้ทาน พร้อมกับอวยพรให้พบกับความเจริญรุ่งเรือง และช่วงหน้าเราจะกลับมาร่วมสัมผัสพลังแห่งศรัทธา และห้วงเวลาแห่งการรอคอย พักสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เขาได้ขุดกระดูกขึ้นมาจากหลุมฝังศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนหลังจากนั้นเขาจะนำกระดูกไปทำความสะอาดค่ะ แต่ว่าถ้าศพไหนไม่เปื่อยหรือว่าแห้งไปเลย เขาจะใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด และนำเสื้อผ้ามาใส่ และขั้นตอนหลังจากนั้นค่ะ เขาจะมีเหล่าตัวมาเสี่ยงทายว่าเป็นเพศอะไร ถ้าเป็นเพศชายนะคะ จะเรียกว่าเทพบุตร ถ้าเป็นเพศหญิงจะเรียกว่านางฟ้า แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง จะเรียกว่ากุมารและกุมารีตามลำดับ และที่สำคัญนะคะ พวกเขาเชื่อว่าถ้าป่าช้าไหนมีครบทั้งสี่ประเภทนี้จะเรียกว่าเป็นป่าช้าที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
ในขณะที่ทีมงานกำลังถ่ายรายการอยู่นั้น เราได้สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนร่ำไห้อยู่บริเวณหน้าหลุมศพที่ สิบห้า และเมื่อเราได้เข้าไปสอบถามก็พบว่า เขากำลังรอคอยที่จะพบกับผู้เป็นพ่ออีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่คุณพ่อของเธอได้เสียชีวิตลงไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว การรอคอยอย่างมีความหวังจึงเริ่มต้นขึ้น
พี่เดือนคะตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาที่มีพิธีกรรมเปิดป่าช้าหนูเห็นพี่เดือนยืนรอเวลานานมากกว่าที่เขาจะมาชี้ที่หลุมใช่ไหมคะตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ รอคอยมากเลยค่ะ รอที่จะพบเขาว่าร่างเขาจะสมบูรณ์ไหม จะเหลืออะไรมั่ง
ค่ะ
แต่เปิดออกมาเขาก็ยังสมบูรณ์เยอะมากค่ะเขาก็คงจะได้ไปสู่ที่ดี
ค่ะ
ๆ แล้ว
ค่ะ กี่ปี
ไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลานแล้วค่ะ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ยี่สิบสี่ปีที่อาเตียอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นทำไมพี่เดือนถึงนำอาเตียมาไว้ที่นี่
เพราะว่าตอนนั้นบ้านเรายากจน
อืม
แล้วก็เราก็เป็นเด็กกันทั้งคู่กับพี่ชาย
ค่ะ
มีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง แล้วก็ก็ช่วยกัน
ค่ะ
ก็ทำมาหากินเช้า หาเช้ากินค่ำ
อืม
เราไม่มีเงินซึ่งจะซื้อหลุมให้เตี่ย
ค่ะ
เราก็เลยมาฝากเซียนซือไว้
รอคอยวันนี้มานานขนาดไหน
รอคอยมาค่ะ เพราะว่า ก็คือบอกว่าถ้ามีตังค์ก็จะซื้อให้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่มีตังค์ก็คือเตี่ยก็ต้องไปอยู่กับเซียนแบบนี้ เขาก็เลยไม่อะไร ก็คือเงียบ
ค่ะ
แต่ก็เขาก็ยังมาตอบสนองว่า
ค่ะ
เขาก็คือจะมาให้เห็นบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ช่วยแล้วสามศพสี่ศพได้ช่วยเขาขัดเขาอะไรช่วยขัดเงาให้เขาสะอาดสะอ้านให้วิญญาณเขาได้ไปสู่สุคติที่มีความสุขเหมือนเราที่มาทำแม่เกียรติชอบ
คุณผู้ชมคะเขามีความเชื่อกันว่าหากท่านใดได้ทำบุญอนุเคราะห์ให้กับศพที่ไม่มีญาติพวกเขาจะได้ผลบุญมากมายมหาศาลซึ่งเขาเชื่อกันว่าคนตายจะซาบซึ้งในความมีเมตตาและอวยพรให้พวกเขานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเหตุนี้เองแหละค่ะจึงทำให้เหล่านักแสวงบุญมีความศรัทธาเพิ่มมากขึ้นและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่พวกเขาพึงกระทำให้กับเพื่อนมนุษย์ในสภาพของร่างอันไร้วิญญาณ
สิ่งหนึ่งเลยที่ทำแล้วเนี่ยคือเราสบายใจ แต่ที่ทำให้เราเราเห็นอยู่ทุกวันเนี้ยก็คือเรื่องของอาการเจ็บป่วยเราหายไปตลอดเวลาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยผมจะตระเวนไปล้างป่าช้าทุกปีที่มีการเปิดป่าไม่ว่าจะที่จังหวัดไหนๆเราเชื่อมั่นว่าเราทำแล้วเนี่ยมันดีกับตัวเราแล้วก็ทำให้เราทำมาหากินแล้วก็มีอาชีพที่ที่ดีขึ้น
ในขณะที่ทำพิธี บางคนที่จิตอ่อนระหว่างการเปิดป่าช้า ก็อาจจะมีวิญญาณมาเข้า เจ้าหน้าที่ก็จะพามาหาคนทรง คนจิตอ่อนส่วนมากมักเป็นผู้หญิง ดังเช่นคุณป้าท่านนี้ ที่อยู่ๆก็มีอาการของเข้า ขณะที่ทีมงานกำลังถ่ายทำอยู่พอดี เรื่องนี้ขอให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
โอ้ยโอ้ยอยา ไม่ออก ไม่ออกโอ้ยอยาโอ้ยอยาโอ้ยอยาเจ็บเจ็บเจ็บ มันเป็นผี
เอาจะไปโดนของเขาหรือเปล่าหรือไปไปผิดอะไรของที่อื่นมา
แล้วเมื่อกี้เราทำยังไงถึงร่างที่ไม่ดีออกไปอะคะคุณลุง
ผมก็ทำเบื้องบนเขาสั่งไงผมก็ทำไปอย่างนั้น
แล้วปกติในพิธีการเปิดป่าช้าค่ะคุณลุงมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแบบคนที่จิตอ่อนหรือว่าอะไร
มีมีครับมีมียังมี
เป็นยังไงคะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
เขาก็มีไอ้พวกวิญญาณที่มันไม่นำมาแทรกเข้าแทรกเข้ามันจะมาลองลองกับพวกเซียนผมมาทำงานให้เซียนเขาเบื้องบนเขาบัญชามายังไงผมก็ทำไปอย่างนั้น
และในวันนี้ได้มีการนำกระดูกของศพไร้ญาติทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ศพมาทำพิธี โดยแบ่งเป็นชาย สามร้อยห้าสิบแปด ศพ เป็นหญิง สามร้อยสิบห้า ศพ เป็นเด็กอีก เจ็ดสิบเจ็ด ศพ และยังรวมถึงดวงวิญญาณกว่าพันดวงมาทำพิธีฌาปนกิจ เพื่อส่งดวงวิญญาณทุกดวงให้ไปสู่สุคติในภพภูมิที่สมควร นับเป็นการทำบุญสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ร่วมกันอย่างแท้จริง ท่ามกลางผู้ศรัทธาที่เนืองแน่นภายในมณฑลพิธี
หลังจากที่เราได้ทำงานมาอย่างหนักนะครับมาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่ามีความ ปลื้มปิตินะครับและยิ่งเห็นสาธุชนที่มาร่วมบุญในวันนี้จำนวนมากก็ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้ทำบุญในครั้งนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ
แต่สิ่งที่เราทำทั้งๆที่เป็นมะขามเปียกเราก็ไม่เหม็นน่ะมันมันมันผิด มัน มันเป็นสิ่งที่เราต้องทึ่งอ่ะ เนาะถ้าศพแล้วเราก็กลัวก็อะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ก็คิดว่ายังไงต้องมาส่งเขาให้ไปสู่สวงสวรรค์นะคะเพราะว่าเราได้เก็บทองพวกนี้มาแล้วเราก็ต้องมาทำตรงนี้ให้ได้อะค่ะ
ก็อยากให้พวกเขานะคะ จากที่ว่าอยู่ป่าช้าอยู่อะไรมานะคะ ขอให้เขาเนี่ยไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดีของพวกเขาค่ะ เหมือนปลดปล่อยเขาจากตรงนั้นมาค่ะ ไปช่วยเขา
เรายกให้เซียนซือแล้วก็คิดว่า สิบแปด ปี ท่านคงย่อยสลายไปแล้วอะไรเงี้ย พอขุดขึ้นมาแล้วคือท่านยังอยู่ในสภาพเดิมอะคือเสื้อผ้ารองเท้าแล้วท่านก็แข็งแบบเนี้ย ยกขึ้นมาก็คือวางลงก็แข็งเหมือนเดิม แล้วก็แปลกใจพอดีทางนี้เขาบอกที่คณะกีไปขุดด้วยอะค่ะเขาบอกว่าเตี่ยเป็นอาจารย์ทอง แล้วก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นก็ยกให้ทางนี้เลยจะทำอะไรก็ได้อะก็ดีใจมากแล้วก็ คิดว่าเป็นบุญกุศล เพราะว่าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านก็ทำบุญกับศาลเจ้า หรือก็บริจาค สร้างโบสถ์สร้างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นความเชื่อฮะแล้วที่ที่มูลนิธิแห่งนี้เขาก็ทำพิธีให้ได้ดีมากอะฮะก็อยากให้เตี่ยอยู่กับเซียนซืออยู่อย่างที่มีความสุขไม่ต้องห่วงลูกๆแล้วอะฮะพี่ก็ว่าเตี่ยน่าจะไปสู่ภพที่ดี
เมื่อยามมีชีวิตอยู่ มนุษย์บางคนที่มีทรัพย์สินเงินทองรายล้อมด้วยกิตติยศชื่อเสียงเพียงใด แต่เมื่อตายไปทุกคนกลับมาเท่าเทียมกันอีกครั้ง เสมือนเมื่อตอนถือกำเนิดขึ้นมาตัวเปล่า แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือความดีที่เหลือไว้ให้คนรุ่นหลังได้จดจำ พิธีกรรมนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ แต่การที่ได้มาร่วมกันล้างป่าช้ายังทำให้เห็นถึงแก่นแท้ของชีวิตอีกด้วย
เมื่ออัฐิต่างๆเหล่านั้น ถูกฌาปนกิจแล้ว ก็จะนำส่วนหนึ่งไปลอยกระทงที่ทะเลหรือแม่น้ำนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ นำไปไว้ที่สุสานบรรพชนหรือฮวงซุยขนาดใหญ่ ทุกปีนะครับมูลนิธิจะมีพิธีเขาเรียกว่าพิธีเชงเม้งเพื่อให้อัฐิของศพไร้ญาติเหล่านั้นนะครับ ได้รับการบำเพ็ญกุศลทุกๆปีซึ่งเป็นภารกิจ ของมูลนิธิต่างๆครับ
คำว่าล้างป่าช้าอาจจะฟังดูน่ากลัวสำหรับคุณผู้ชมนะคะ และภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นในวันนี้ก็อาจจะสะเทือนใจสักเล็กน้อย แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าชีวิตของพวกเราทุกคนก็ต้องจบลงด้วยความตาย แต่ในวันนี้เราหวังเพียงแค่ว่าดวงวิญญาณของศพไร้ญาติจะไปสู่ภพภูมิที่ดี หลังจากที่เหล่านักแสวงบุญและทีมงานได้ร่วมกันทำบุญให้กับเขา แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าเรื่องนี้เราไม่ได้เล่าให้คุณผู้ชมเชื่อ แต่เราอยากให้คุณผู้ชมลองออกมาสัมผัสสำหรับวันนี้รายการตามตำนานหมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ